เป้ ไฮร็อกเล่านาทีภรรยาต้องเข้าผ่าตัดด่วน เรียกว่าทำเอาร็อกเกอร์หนุ่มเป้ ไฮร็อกหรืออนุวัฒน์ทับวัง ถึงกับต้องออกมาโพสต์ระบายความรู้สึกเมื่อภรรยากุ๊กฉายสุดา ป่วยลำไส้อุดตัน จนเกือบจะต้องเสียภรรยาและลูกในท้องไป โดยเจ้าตัวได้เผยว่า 3 วันที่ผ่านมาทับไม่ได้นอน แต่กุ๊กต้องทรมานเจ็บปอดอย่างรุนแรงด้วยอาการลำไส้อุดตัน ร้องเจ็บปวดจนแทบไม่มีเสียงจะร้อง ให้ยาแก้ปวดก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ เพราะมีเด็กในท้อง คุณหมอต้องรักษาวิธีอื่น เธอปวดแทบขาดใจ เสียงร้องของเธอมันเข้าไปในหัวใจของเพื่อนๆพี่ๆและเรา ทุกคนมีแต่น้ำตา ความสงสาร ทีมหมอทุกท่านช่วยกันอย่างเต็มกำลัง จนสุดท้ายตอนตี 4เมื่อคืน ผมลงความเห็นให้หมอผ่าตัด อย่างรีบด่วน หมอทุกท่านวางแผนอย่างหนัก เพราะเป็นห่วงเด็กในท้องมากๆ มันบีบหัวใจคนเป็นพ่อมากๆ รวมทั้งเพื่อนๆพี่ๆที่มาดูอาการทุกคนมีแต่น้ำตา แต่ผมก็ตัดสินใจให้เอาแม่ไว้ก่อน ก่อนที่มันจะสายไป ตอนนั้นมือผมมีแต่น้ำไหลออกมา ใจสั่นมากๆ นอนก็ไม่หลับ ละหมาดขอพรต่อพระเจ้าให้ทั้งคู่ปลอดภัย จนเช้านอนก็ไม่หลับทุกข์ใจมากๆ และแล้วก็ถึงเวลาผ่าตัด กลับมาบ้านนอนไม่ได้จริงๆครับ ห่วงและก็กังวลไปหมด จิตใจแย่มากๆ คุณน้องโทรมาว่า พี่เป้กุ๊กปลอดภัย เด็กปลอดภัย แค่นั้นนะผมหลับตาถึงครูบาอาจารย์เลย มันดีใจจนบอกไม่ถูก น้องบอกว่าคุณหมอทุกท่านช่วยกันสุดกำลัง อยากให้ปลอดภัยกันทั้งแม่และลูก ขอบคุณหมอทุกท่านจริงๆครับ แม้โรงพยาบาลจะเปิดให้ ยังไม่พร้อมแต่ใจทุกท่านเต็มร้อยจริงๆครับ ขอบคุณโรงพยาบาลกรุงไทย ไทรน้อยมากๆครับ ขอบคุณครับ ที่ทำให้ผมพบแสงสว่าง ขอบคุณพระเจ้าที่ยังรับฟังฉัน ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ไม่หนีฉันไปไหน ขอบคุณครูของฉัน โต๊ะกี ที่ช่วยฉันมาตลอดชีวิต อามีน